สวัสดีครับ พบกันที่หน้าจอ YouTube ของจอร์จหวานเจี๊ยบกันอีกเช่นเคยนะครับ คู่ไหนที่ว่าดี คู่ไหนที่ว่าเด็ด มีอยู่ในบทวิเคราะห์ของเราในวันนี้แน่นอน สรุปผลบอลหน้าช่องเมื่อวานนี้ของเราเนี่ยก็ดูกันได้ตามนี้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ เมื่อวานนี้ผมเห็นแนวทางของเพื่อนๆที่อยู่ใต้คลิปผมเนี่ยก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับ แต่ละคนเนี่ยก็หลับกันไปคนละ 2-3 คู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าจอร์จเนี่ย8คู่จอร์จก็เข้าไป 4 เหมือนกันนะครับ ก็เข้าไปครึ่งๆ ถือว่าจอร์จกับคนในคอมเมนต์เนี่ยเสมอกันอยู่ที่ 1-1 เดี๋ยวเราไปต่อเวลาตวงติงกันในวันนี้นะครับ ก็แซวกันพอหอมปากหอมคอนะครับ จอร์จก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาร่วมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันนะครับ จอร์จชอบมากๆ ถือว่าเป็นสีสันของนักลงทุนที่เข้ามาคุยกันเนี่ยมันสนุกดีนะครับ และสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่ทายว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชนะไบรตันได้เนี่ยก็แคปคำตอบของท่านนะครับ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมฤดูกาลใหม่สวยๆกันไปได้เลยนะครับ และในหมู่บ้านของเราเมื่อวานนี้เนี่ยบอลชุดไม่ทำงานนะครับก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับจอร์จเนี่ยก็เลยมาแก้กันที่บอลสดนะครับก็กดกันตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนถึงตี 3ตอนนี้ที่จอร์จอัดคลิปอยู่เนี่ยก็ได้กำไรกันไปบวกๆได้ไปต่อทุนกันในน้ำเช้านะครับแล้วก็ท่านใดนะครับที่หาเพื่อนนักลงทุนนิสัยดีๆคอยตอบกันตลอดตัวไหนไม่ชัวร์เนี่ยก็มาแชร์ข้อมูลกันเรียนเชิญได้ที่ @jd777 @jd แล้วก็73ตัว หมู่บ้านของเราเนี่ยก็ยินดีต้อนรับครับเรียกได้ว่ามันเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยจอร์จคุยได้ง่ายกว่านะครับรับผิดชอบให้ทั้งหมดแล้ววันนี้ก็มาเข้าเรื่องของเรากันนะครับช่วงนี้เนี่ยบอลเตะเยอะจอร์จก็ยกมาให้ได้ดูกัน8คู่น่าสนใจทั้งนั้นเลยมี1คู่เป็นคู่กิจกรรมวันนี้เนี่ยเป็นศึกเอลกลาซิโก้นะครับมาดริดจะพบกับบาร์เซโลนาก่อนเกมที่ทั้งคู่จะเตะกันเนี่ยจอร์จก็เปิดให้คอมเมนต์เข้ามาร่วมทายผลแพ้ชนะหรือว่าเสมอของคู่นี้เข้ามานะครับตอบถูกเนี่ยก็รับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมฤดูกาลใหม่สวยๆกันไปได้เลยนะครับแล้วแมตช์เดือดๆแบบนี้เนี่ยพลาดกันได้ยังไงนะครับใครที่สนใจดูเอลกลาซิโก้ภาพชัดๆลื่นๆกับจอร์จหวานเจี๊ยบเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาขอรายละเอียดได้ที่ @jd777 @jd แล้วก็73ตัวก็เรียกได้ว่าครบเครื่องทุกความบันเทิงนะครับที่แอดเดียวไปลุยวันนี้บทวิเคราะห์ของเราพร้อมแล้วจะหวานหรือขมก็ไปชมกันเลยนะครับเปิดมาคู่แรกก็น่าดูมากๆนะครับเป็นเกมเอลกลาซิโก้ระหว่างเรอัลมาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาสำหรับคู่นี้เนี่ยก็เป็นคู่กิจกรรมทายผลลุ้นรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมของเรานะครับเพียงแค่ทายผลแพ้ชนะหรือว่าเสมอของคู่นี้เข้ามาเนี่ยตอบถูกก็แคปคำตอบของท่านส่งรูปมาเพื่อยืนยันคำตอบแล้วก็รอรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมฤดูกาลใหม่สวยๆกันที่หน้าบ้านได้เลยนะครับทายกันมาก่อนที่เกมจะเริ่มนะครับคู่นี้เนี่ยจะลงเตะกันในเวลา 4 ทุ่ม 15 Head to Head 15 ครั้งที่พบกันมาเนี่ยเป็นทางฝั่งบาร์เซโลนานะครับช่วงนี้จะดูดีกว่าเก็บชัยชนะไปได้ 10 ครั้งและทางฝั่งเรอัลมาดริดเนี่ยชนะไปได้ 5 ครั้งมาดู 5 หนหลังสุดที่พบกันเนี่ยก็ยิ่งตอกย้ำนะครับบาร์เซโลนาเนี่ยชนะไปได้ทั้ง 5 เกมรวดเกมล่าสุดเนี่ยชนะมาได้ 4-3 นะครับก่อนหน้านี้ชนะมาได้ 3-2 2-5 0-4 1-2 จบสูงแทบทั้งหมดนะครับส่วนสถานการณ์ในลีกเนี่ยก็ขี่กันเลยนะครับมาดริดเนี่ยอยู่ในอันดับ 1 เก็บได้ 24 แต้มส่วนทางฝั่งทีมเยือนบาร์ซ่าเนี่ยมี 22 แต้มนะครับอยู่ในอันดับ 2 ก็ห่างกันแค่เพียง 2 คะแนนเท่านั้นนะครับมาเช็คฟอร์มของทั้งคู่กันหน่อยนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านมาดริดเนี่ยลงเตะไป 5 นัดหลังสุดเก็บชัยชนะมาได้ 4 เกมแพ้ 1 เกมเดียวที่แพ้เนี่ยแพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริดมา5-2 แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็กลับมายืนระยะฟอร์มเก่งได้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าช่วง 2 นัดล่าสุดเนี่ยก็ยิงไม่ค่อยขาดไม่ค่อยถูกใจนักลงทุนเท่าไหร่นะครับส่วน 5 เกมหลังสุดของบาร์ซ่าเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 3 เกมแพ้ 2 มีหลุดทรงแพ้ติดๆกันมา 2 เกมนะครับก็แพ้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงมา1-2 อีกเกมหนึ่งก็มาแพ้กับเซบีย่าต่อเลยนะครับ4-1ก็เป็น 2 เกมที่ผู้เล่นชุดหลักเนี่ยทยอยกันเจ็บไปค่อนข้างเยอะนะครับยิ่งเกมที่เจอกับเซบีย่าเนี่ยขาดตัวผู้เล่นชุดหลักไปเยอะมากแต่ภาพรวมฟอร์มในฤดูกาลนี้ของบาร์ซ่าเนี่ยก็ยังค่อนข้างดีอยู่นะครับในบางเกมเนี่ยจะชนะมาได้ไม่ค่อยขาดแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพลาด3แต้มนะครับมาดูความพร้อมของทั้งคู่นะครับทางฝั่งเจ้าบ้านราชันชุดขาววันนี้เนี่ยจะไม่มีอันโตนิโอลูดิเกอร์แล้วก็ดาวิดอาราบาเนี่ยรอเช็คความฟิตอยู่วันนี้มีตัวเจ็บรายงานเข้ามาน้อยนะครับพวกเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนตัวหลักๆเนี่ยทยอยกันกลับเข้ามาอยู่ในมานั่งสำรองแล้วนะครับส่วน line-up ที่คาดของซาบี้อลอนโซเกมนี้เนี่ยจะออกสตาร์ทด้วยแผน 4-3-1-2 ผู้รักษาประตูเป็นกุ๊กตัวแบ็คฝั่งซ้ายเป็นคาเรลาสฝั่งขวาเป็นบาเบเด้เซนเตอร์2คนเป็นดีนฮุยเซนจับคู่กับเอแดมิลิเตากองกลาง3คนเป็นคามาวิงกาชัวเมนี่แล้วก็อาดากูแลและ3ประสานเกมลุกจะเป็นจูดเบลลิงแฮมยืนในบทบาทตัวลุกหน้าคู่วันนี้ก็จะเป็นวินิซิอุสจับคู่กับเอ็มบัปเป้ส่วนทีมเยือนบาร์ซ่าวันนี้เนี่ยจะไม่มีโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้โจอันกาเซียดานิโอโมลาฟินยากาวีมาร์คอันเดแทสเตเกนและฮันซี่ฟิกวันนี้เนี่ยก็ลงคุมทีมข้างสนามด้วยตัวเองไม่ได้นะครับเนื่องจากติดโทษแบนในเกมก่อนจะใช้เป็นผู้ช่วยอย่างมาคัสซอกนะครับและ line-up วันนี้เนี่ยจะออกสตาร์ทด้วยแผน 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นเชสนี่แบ็คฝั่งซ้ายเป็นเบลเด้ฝั่งขวาเป็นคุนเด้เซนเตอร์2คนเป็นอิลิกาเซียจับคู่กับคูบาซี่กองกลาง3คนมีแฟรงกี้เดยองเฟมินโลเปสแล้วก็เปดี้และ3ประสานกองหน้าวันนี้เนี่ยฝั่งซ้ายเป็นแรดฟอร์ดฝั่งขวาเป็นลามินยาเมาและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะใช้เป็นเฟรันตอเรสในส่วนของความพร้อมในทางฝั่งเรอัลมาดริดวันนี้จะดูพร้อมกว่านะครับนักเตะเนี่ยเริ่มทยอยกันหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาแล้วแต่ทางฝั่งบาร์ซ่าเนี่ยเลวานเอยโจอันกาเซียดานิโอโมลาฟินยาเนี่ยยังเจ็บกันอยู่เลยนะครับมาเช็คฟอร์มเหย้าเยือนของทั้งคู่นะครับทางฝั่งมาดริดเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับเปิดบ้านเล่น5เกมล่าสุดเนี่ยชนะมาได้ทั้งหมด5เกมหลังสุดที่บาร์ซ่าออกไปเยือนเนี่ยชนะมาได้3เกมเสมอ1แพ้1ก็ยังมีลุ่มๆดอนๆนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็เป็นเกมที่เพิ่งแพ้กับเซบีย่ามา4-1แล้วแต่ละนัดที่ออกไปเยือนเนี่ยต่ำๆต้องเสียประตูเกมละลูกนะครับเพราะงั้นวันนี้เนี่ยมาดริดจะดูดีกว่าในเรื่องของสถิติต่างๆนะครับเราก็มาดูแนวทางของจอร์จในวันนี้กันนะครับโจทย์เนี่ยเปิดไม้ทางฝั่งมาดริดต้องชนะ1ประตูบาร์ซ่าเนี่ยมีแค่ head to head นะครับในช่วงนี้ที่ค่อนข้างจะข่มขวัญมาดริดอยู่พอสมควรแต่ว่าในเกมนี้เนี่ยจอร์จขอเชื่อไปที่สถิติต่างๆที่มันบ่งชี้ไปทางฝั่งมาดริดช่วงนี้นะครับไปลุยสำหรับโจทย์นี้และเกมนี้ขอไปทางฝั่งเจ้าบ้านมาดริดว่าจะชนะไปได้ที่2-1 Let's go เจ้าบ้านมาดริดหวานเจี๊ยบต่อมาคู่ที่ 2 มาดูกันในพรีเมียร์ลีกนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา 3 ทุ่ม Head to Head 15 เกมที่พบกันมาเนี่ยเป็นทางฝั่งอาร์เซนอลนะครับดูเหนือกว่าเก็บชัยชนะไปได้ 7 ครั้งเสมอกัน 6 ครั้งทางฝั่งคริสตัลพาเลซเนี่ยชนะไปได้ 2 ครั้งมีออกเสมอค่อนข้างจะบ่อยนะครับแต่ว่าใน 5 เกมหลังสุดที่พบกันมาก็เป็นทางฝั่งอาร์เซนอลนะครับแทบจะ one way อยู่ฝั่งเดียวชนะไปได้ 4 เกมจาก 5 นัดนะครับแล้วก็เสมอกันไปเพียงแค่ครั้งเดียวในช่วงนี้ส่วนสถานการณ์ในลีกนะครับอาร์เซนอลเนี่ยเก็บได้ 19 แต้มเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับคริสตัลพาเลซเนี่ยอยู่ในอันดับ 8 มี 13 แต้ม มาเช็คฟอร์มของทั้งคู่กันหน่อยนะครับ 5 เกมหลังสุดที่อาร์เซนอลลงเตะไปเนี่ยฟอร์มดีมากๆนะครับเก็บชัยชนะมาได้ทั้ง 5 นัดรวด และ 9 เกมหลังสุดที่ลงเตะไปเนี่ยยังไม่แพ้ใครนะครับส่วน 5 เกมหลังสุดของคริสตัลพาเลซเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมเสมอ 1 แพ้ 2 ช่วงโค้งแรกในฤดูกาลเนี่ยออกตัวมาได้สวยมากๆนะครับแต่ว่าพอโปรแกรมเตะค่อนข้างจะถี่แล้วเนี่ยคริสตัลพาเลซเหมือนจะรับมือโปรแกรมเตะของตัวเองไม่ไหวนะครับใน 3 นัดล่าสุดเนี่ยเก็บชัยชนะมาไม่ได้เลยและทำแต้มหลุดมือในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงนี้เกมล่าสุดเนี่ยเห็นกันชัดๆเลยนะครับหลังจากสะดุดเสมอบอร์นมัธในพรีเมียร์ลีกมา 3-3 พอมาเตะกลางสัปดาห์เจอกับ AEK ลานาก้าทีมจากลีกไซปรัสเดินทางมา 5,000 กว่ากิโลเนี่ยก็ยังแพ้เขาในบ้านของตัวเองนะครับก็ชัดเลยนะครับว่าหลังบ้านเนี่ยเหมือนจะยังจัดการกันไม่ค่อยดีนะครับการจัดการกับโปรแกรมเตะการฟื้นฟูสภาพนักเตะแล้วก็การรับมือกับแรงกดดันในเกมต่างๆเนี่ยยังทำได้ไม่ค่อยดีนะครับก็มาดูความพร้อมของทั้งคู่กันนะครับมิเกล อาร์เตต้าวันนี้เนี่ยจะออกสตาร์ทด้วยแผน 4-3-3 กองหน้า 3 คนวันนี้ฝั่งซ้ายเป็นทอสซ่าฝั่งขวาเป็นซาก้าและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นวิกตอร์เยเคเลสส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยมีรายงานเข้ามาทั้งหมด 5 คนนะครับที่เจ็บเพิ่มไปเนี่ยคือกาเบรียลมากาเยสนะครับนอกนั้นเนี่ยหน้าเดิมแทบทั้งหมดมีมาร์ตินโอเดกาดโนนี่มาดูเอเก้ไคฮาแวตแล้วก็กาเบรียลเชซุสส่วนพาเลตที่นำทัพมาโดยโอลิเวอร์การ์เนอร์วันนี้เนี่ยจะมาในแผน 3-4-2-1 แนวรุก 3 คนเป็นอิสมาอิลาซายืนคู่กับเยเรมี่ปีโน่ในบทบาทตัวรุกและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นมาเตต้านะครับส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยมีรายงานเข้ามา 3 คนเป็นสเลปโคโปฮาแบ็คขวากองหลังอย่างชาร์ดี้ลีดและคนก็เป็นชีคดูกูเล่นะครับกองกลางตัวรับเกมกลางสัปดาห์ก็ไม่ได้มีใครเจ็บเพิ่มเติมไปนะครับ3คนนี้เนี่ยก็เป็นหน้าเดิมๆทั้งนั้นเพราะงั้นในส่วนของความพร้อมเนี่ยผมมองว่าทางฝั่งคริสตัลพาเลซจะดูพร้อมกว่านะครับอาร์เซนอลวันนี้เนี่ยเป็นเซนเตอร์แบ็กคู่ใหม่นะครับเป็นฮินคาปิจับคู่กับซาลิบาเนี่ยวันนี้อาจจะต้องมีการปรับตัวสักช่วง 10-20 นาทีแรกของเกมนะครับมาเช็คฟอร์มเหย้าเยือนของทั้งคู่กันหน่อยนะครับ 5 เกมหลังสุดที่อาร์เซนอลเล่นในเอมิเรตส์เนี่ยยังไม่แพ้ใครนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 เกมเสมอ 1 และในฤดูกาลนี้ที่เปิดบ้านเล่นเนี่ยยังไม่แพ้ให้กับใครสักเกมเดียวนะครับส่วน 5 เกมหลังสุดที่คริสตัลพาเลซออกไปเยือนเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 3 เกมเสมอ 1 แพ้ 1 อย่างที่ได้บอกไปนะครับคริสตัลพาเลซมีฟอร์มช่วงแรกที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็มีสะดุดแพ้ให้เห็นแล้วนะครับเกมเยือนนัดล่าสุดแพ้กับเอเวอร์ตันไป2-1 จากสถิติเอามาเทียบกันวันนี้ปืนใหญ่จะดูดีกว่าแบบชัดเจนนะครับน่าจะเป็นฝั่งที่เก็บ 3 แต้มไปได้ในเกมนี้ก็มาดูแนวทางของจอร์จกันนะครับโจทย์เนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่งอาร์เซนอลต้องชนะมากกว่า 1 ประตูโจทย์นี้เนี่ยค่อนข้างหินเอาเรื่องเลยนะครับกะให้อาร์เซนอลเนี่ยสอบผ่านในสกอร์ที่โปรดปรานเลยนะครับต้องชนะราวๆ 2-0 เดี๋ยวนี้นำลูก 2 ลูกเนี่ยอาร์เซนอลมันปิดเกมเลยนะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างหินกับโจทย์นี้นะครับแต่ก็คิดว่าอาร์เซนอลที่ร้อนแรงขนาดนี้เนี่ยจะผ่านไปได้มาเจอกับพาเลซทีไรเนี่ยถ้าลูกแรกมาไวก็มักจะไหลเป็นน้ำไปลุยเชื่อใจอาร์เตต้าว่าจะชนะไปได้ที่2-0 จัดไปเจ้าบ้านหวานเจี๊ยบต่อมาคู่ที่ 3 ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นแอสตันวิลล่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนซิตี้ทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา 3 ทุ่ม Head to Head 15 เกมเนี่ยที่พบกันมาเป็นทางฝั่งแมนซิตี้เหนือกว่าเยอะนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 12 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แอสตันวิลล่าเนี่ยชนะไปได้ 2 ครั้งใน 5 หนหลังสุดที่พบกันมาในช่วงปี 2023 ถึง 2025 เนี่ยบ้านใครบ้านมันนะครับเพราะงั้นจาก Head to Head 15 เกมที่แมนซิตี้ชนะมาได้ถึง 12 ครั้งเนี่ยก็ไม่ได้ข่มแอสตันวิลล่าเท่าไหร่นะครับใครได้เล่นในบ้านเนี่ยคู่นี้มักจะได้เปรียบกว่า ส่วนสถานการณ์ในลีกนะครับแอสตันวิลล่าช่วงนี้ก็มีฟอร์มที่ดูดีขึ้นแล้วนะครับอยู่ในอันดับ 11 เก็บได้ 12 แต้มส่วนทางฝั่งทีมเยือนแมนซิตี้เนี่ยมี 16 แต้มอยู่ในอันดับ 2 แรงจูงใจในการคว้า 3 แต้มวันนี้เนี่ยแมนซิตี้จะมีสูงกว่านะครับต้องเน้นเพื่อเกาะกลุ่มในโซนลุ้นแชมป์เอาไว้ ถ้าสะดุดในโค้งนี้เนี่ยมันจะไปเพิ่มความมั่นใจให้กับคู่แข่งนะครับแล้วก็ลดความมั่นใจของทีมตัวเองลงแน่นอน ก็มาเช็คฟอร์มของทั้งคู่กันหน่อยนะครับ5เกมหลังสุดของแอสตันวิลล่าเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 4 เกมแพ้ 1 ฟอร์มในลีกเนี่ยกลับมาดูดีแล้ว แต่ว่าฟอร์มในบอลถ้วยนัดล่าสุดเนี่ยค่อนข้างห่วยแตกนะครับแพ้กับโกเฮดอีเกิลไป2-1 ซึ่งออกนำเขาได้ก่อนด้วยนะครับแต่พอโดนตีเสมอเนี่ยกลับหัวร้อนนะครับทำอะไรไม่ถูกโมเมนตัมเกมเนี่ยมันเปลี่ยนไปทางฝั่งโกเฮดอีเกิลนะครับยิงจุดโทษก็พลาดนะครับทางฝ่ายแอสตันวิลล่าก็เลยทำให้แพ้ไปแบบฟอร์มเน่าๆนะครับในวันนั้น ส่วน 5 เกมหลังสุดที่แมนซิตี้ลงเตะเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 4 เกมเสมอ 1 5 เกมหลังสุดเนี่ยฟอร์มดีมากนะครับยังไม่แพ้ใครแมนซิตี้เนี่ยผมดูโดยรวมแล้วมันยังไม่กลับมาคืนฟอร์มเทพของตัวเองนะครับแต่ว่าฮาแลนด์เนี่ยมันประทับทรงยิงไม่หยุดและดูว่ายังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดยิงในช่วงนี้เลยด้วยซ้ำนะครับก็มาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับวันนี้ทางฝั่งแอสตันวิลล่าเนี่ยยังไม่มียูริเตเลมองเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บไป ส่วน line-up ของอูไนเอเมรี่วันนี้เนี่ยออกสตาร์ทด้วยแผน 4-2-3-1 หน้ารุก 4 คนฝั่งซ้ายเป็นแม็กกินฝั่งขวาเป็นดอนเยนมาเล่นกองกลางตัวรุก 1 คนเป็นมอร์แกนโรเจอร์และศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นโอลิวัตกินก็เป็นเซตเก่งเซตเดิมนะครับ ส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะมาในแผน 4-1-4-1 ของเป๊ปกัวเดียโอลาแนวรุก 5 คนปีกฝั่งซ้ายเป็นโดกู ฝั่งขวาเป็นซาวินโยกองกลางตัวรุก 2 คนเป็นทินจานี่ไรเดอร์จับคู่กับฟิลโฟเดน และศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ วันนี้แมนซิตี้ก็จะไม่มีโรดี้ไม่มีคูซานอฟเนื่องจากการบาดเจ็บ และนิโก้กอนซาเลสเนี่ยก็รอเช็คความฟิตอยู่นะครับ ตัวแทนของโรดี้วันนี้ก็จะเป็นโควาซิชจะลงเป็น holding midfield คอยเก็บบอลในแดนกลางนะครับในส่วนของความพร้อมเนี่ยแอสตันวิลล่าก็พร้อมสำหรับเกมนี้นะครับ ส่วนทางฝั่งแมนซิตี้เนี่ยขอแค่ส่งบอลให้ถึงฮาแลนด์และอยู่ในตำแหน่งเหม็งๆเนี่ยแมนซิตี้ก็จะพร้อมทุกเกมนะครับ มาเช็คฟอร์มเหย้าเยือนของทั้งคู่นะครับ 5 เกมหลังสุดที่วิลล่าเปิดบ้านเล่นเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 3 เกมเสมอ 1 แพ้ 1 ฟอร์มของวิลล่าในช่วงแรกที่ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้เนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ เสมอกับนิวคาสเซิลไป 0-0 แพ้กับคริสตัลพาเลซไป 0-3 แต่พอกลับมาจากเกมยูโรป้ากับโบโลญญาเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นคนละทีมเลยนะครับ ชนะมาได้ 1-0 แล้วก็มาชนะฟูลแลมมาได้ 3-1 ชนะเบอร์ลี่มาได้ 2-1 ในลีกเนี่ยผมมองว่าฟอร์มก็คงกลับมาเต็มตัวแล้วนะครับ น่าจะสู้กับแมนซิตี้ในเกมนี้ได้สูสีเลย ส่วน 5 เกมหลังสุดที่ซิตี้ออกไปเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 3 เกมเสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครนะครับ 5 เกมหลังสุดที่ออกไปเยือน ดูจากภาพรวมในฟอร์มนี้ของทั้งคู่เนี่ยทางฝั่งแมนซิตี้ดูเหนือกว่าอยู่นิดหน่อยเท่านั้นนะครับ ก็มาดูแนวทางของจอร์จในเกมนี้กันนะครับ โจทย์เนี่ยเปิดมาทางฝั่งแมนซิตี้ต้องชนะมากกว่า 1 ประตู จากโจทย์นี้เนี่ยก็เป็นสกอร์ที่โปรดปรานของทั้งฝั่งแมนซีนะครับจะชนะได้แถวๆ 2-0 ถึง 2-1 ราวๆนี้ 1 ลูกของแมนซิตี้วันนี้เนี่ยผมมองว่ามาแน่ๆ แต่ว่าลูกที่2เนี่ยถ้าเกิดใครไปทางฝั่งแมนซีก็ต้องไปลุ้นกันหน่อย ส่วนฝั่งวิลล่าดูจากฟอร์มเกมล่าสุดที่เจอกับโกเฮดเนี่ยเดี๋ยวโดนยั่วให้หัวร้อนหน่อยเนี่ยฟอร์มเสียแน่นอน เพราะงั้นวันนี้จอร์จก็ขอไปลุ้นเอาทางฝั่งทีมเยือนเรือใบสีฟ้านะครับว่าจะชนะไปได้แถวๆ1ประตูต่อ3ไปลุยไอยักษ์ฮาแลนด์พาเฮ หวานเจี๊ยบต่อมาคู่ที่ 4 ยังอยู่กันในพรีเมียร์ลีกนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นเอเวอร์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปอร์ทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่ง Head to Head 5 หนหลังสุดที่พบกันเนี่ยค่อนข้างจะสูสีนะครับเอเวอร์ตันชนะไปได้ 1 ครั้งเสมอกัน 2 ครั้งและทางฝั่งสเปอร์เนี่ยชนะไปได้ 2 ครั้งเกมล่าสุดเนี่ยเป็นเอเวอร์ตันนะครับชนะไปได้ 3-2 ก่อนหน้านี้มีสเปอร์ชนะได้ 4-0 เสมอกันไป 2-2 สเปอร์ชนะได้ 2-1 แล้วก็เสมอกันไป 1-1 ซึ่งแต่ละเกมที่มาพบกันเนี่ยก็ลงเอยด้วยสกอร์สูงซะส่วนใหญ่นะครับและวันนี้บวกกับโจทย์ที่ผมมีอยู่ในมือเนี่ยมองว่าเกมนี้เนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะออกมองบนนะครับส่วนสถานการณ์ในตารางคะแนนของทั้งคู่เนี่ยเอเวอร์ตันอยู่ในอันดับ 12 นะครับเก็บได้ 11 แต้มส่วนทางฝั่งทีมเยือนสเปอร์เนี่ยมี 14 แต้มนะครับอยู่ในอันดับ 6 ห่างกันแค่เพียง 3 แต้มนะครับเพราะงั้นเนี่ยแรงจูงใจในการชนะเกมนี้ของเอเวอร์ตันเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับสเปอร์ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะแจกแต้มบ่อยด้วยเกมนี้ก็ค่อนข้างจะเข้าทางฝั่งเอเวอร์ตันนะครับแต่เดี๋ยวเราไปเช็คฟอร์มของทั้งคู่กันก่อนทางฝั่งเอเวอร์ตัน5เกมหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้1เกมเสมอ1แพ้3ฟอร์มยังดูไม่ค่อยต่อเนื่องสักเท่าไหร่นะครับมีทำได้ดีแค่เกมเดียวเป็นเกมที่เปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซไปได้ 2-1 และในเกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะแพ้กับแมนซิตี้ไป0-2 ซึ่งก็เข้าใจได้นะครับแต่เกมก่อนๆหน้านี้เนี่ยควรจะทำได้ดีกว่านี้นะครับมีเสมอกับเวสต์แฮมไป 1-1 แพ้กับวูฟแฮมตันไป 2-0 แล้วก็แพ้กับลิเวอร์พูลไป 2-1 เกมที่เจอกับทีมแจกแต้มอย่างเวสต์แฮมกับวูฟแฮมตันในฤดูกาลนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะยังดูไม่ค่อยดีนะครับส่วนทางฝั่งสเปอร์ 5 เกมหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 1 เกมเสมอ 3 แพ้ 1 ตอนออกสตาร์ทฤดูกาลเนี่ยทำได้ดีนะครับแต่ว่าโค้งนี้เนี่ยเหมือนจะหลุดฟอร์มเก่งของตัวเองไปไกลเลยนะครับเก็บได้แค่เพียง 4 แต้มจาก 3 เกมหลังสุดเนี่ยดูไว้ใจไม่ค่อยได้เลยนะครับฟอร์มนี้ของสเปอร์ไปดูความพร้อมของทั้งคู่นะครับทางฝั่งเจ้าบ้านที่นำทัพมาโดยเดวิดมอยในวันนี้จะมาในแผน 4-2-3-1 แนวรุก 4 คนปีกฝั่งซ้ายเป็นแจ็คกิลิตปีกฝั่งขวาเป็น NDI กองกลางตัวรุก 1 คนเป็นดิวส์บิลลี่ฮอลและส่วนหน้าตัวเป้าก็จะเป็นเบโต้ตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยมีรายงานเข้ามา 2 คนก็เป็นแนวรับทั้งคู่นะครับกองหลังอย่างจารอดแบทเวดอีกคนนึงก็เป็นแบ็คขวาอย่างนาธานแพตติสันส่วนฝั่งทีมเยือนสเปอร์ของโทมัสแฟรงค์เนี่ยวันนี้จะมาในแผน 4-2-3-1 แนวรุก 4 คนปีกฝั่งซ้ายเป็นซาวีซิมมอนปีกฝั่งขวาเป็นโมฮัมเหม็ดกูดุสกองกลางตัวรุก 1 คนเป็นเบิร์กกวาวและส่วนหน้าตัวเป้าก็จะเป็นมาติสแตลส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บของฝั่งสเปอร์เนี่ยมีรายงานเข้ามาทั้งหมด 9 คนนะครับก็เจ็บกันไปค่อนทีมเลยมีคริสเตียนโรเมโรเดซิเน่อูเดกี้โดมินิกโซลันกี้เบนเดวีเดยานคูลูเซฟสกี้เจมแมดิสันโคตะตากาอิลาดูดาโกชินและคนหนึ่งก็เป็นอีบิซูมานะครับในส่วนของความพร้อมเนี่ยทางฝั่งเอเวอร์ตันจะดูพร้อมกว่านะครับและในเรื่องของเกรดนักเตะชุดนี้ของสเปอร์เนี่ยเอเวอร์ตันก็ไม่ได้ดูต่างกับทางฝั่งสเปอร์เท่าไหร่นะครับมาดูฟอร์มเหย้าเยือนของทั้งคู่กันก่อนนะครับทางฝั่งเอเวอร์ตัน5เกมหลังสุดที่เล่นเป็นเจ้าบ้านเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้3เกมเสมอ2 5เกมหลังสุดเนี่ยยังไม่แพ้ใครนะครับส่วนทางฝั่งสเปอร์5เกมหลังสุดที่ออกไปเยือนเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้2เกมเสมอ3ยังไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็หนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่นะครับถ้าวัดกันจากฟอร์ม5เกมหลังสุดกับฟอร์มเหย้าเยือนเนี่ยทั้งคู่จะมีฟอร์มที่ค่อนข้างจะสูสีกันนะครับเดี๋ยวเราไปว่ากันที่โจทย์นะครับสำหรับคู่นี้ก็มาดูแนวทางของจอร์จกันนะครับโจทย์เนี่ยเปิดไม้ทางฝั่งเอเวอร์ตันต้องชนะ1ประตูในเกมนี้เนี่ยทางฝั่งสเปอร์เองก็คงไม่อยากเสียแต้มนะครับและทางฝั่งเอเวอร์ตันเนี่ยน่าจะมาเน้นแบบยับๆดูทรงแล้ววันนี้จะเป็นเกมที่เปิดหน้าแรกใส่กันอยากให้เน้นไปที่มองบนนะครับส่วนเรื่อง win โจทย์เนี่ยขอไปทางฝั่งเจ้าบ้านเอเวอร์ตันอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าค่อนข้างจะเข้าทางเอเวอร์ตันนะครับในเกมนี้ก็สำหรับโจทย์นี้และเกมนี้เนี่ยจอร์จก็อยากให้เน้นไปที่มองบนนะครับส่วนเรื่อง win โจทย์เนี่ยไปทางฝั่งเจ้าบ้านเอเวอร์ตันว่าจะชนะไปได้ที่1-2 ไป ลุยทอฟฟี่สีน้ำเงินเอาให้หวานเจี๊ยบ มาดูกันในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นลิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของเม็ตทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา 3 ทุ่ม 5 หนหลังสุดที่พบกันในช่วงปี 2021 ถึง 2024 เนี่ยจะออกไปทางฝั่งลิวนะครับที่ดูดีกว่าในช่วงนี้เก็บชัยชนะไปได้ 3 ครั้งเสมอกัน 2 ครั้งทางฝั่งเม็ตเนี่ยไม่ชนะเลย ส่วนสถานการณ์ในตารางคะแนนเนี่ยลิวอยู่ในอันดับ 6 เก็บได้ 14 แต้มส่วนทางฝั่งเม็ตเนี่ยอยู่ที่ 18 อยู่ในโซนตกชั้นนะครับเก็บได้แค่ 2 แต้มเท่านั้น เจ้าบ้านวันนี้ก็ยังดูเหนือกว่านะครับเราไปเช็คฟอร์มของทั้งคู่กันนะครับ5นัดหลังสุดที่ลิวลงเตะเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมเสมอ 1 แพ้ 2 ก็มีช่วงที่ถือว่าทำได้ดีนะครับไม่แพ้ใครมา 3 เกมติดชนะนองมาได้ 0-2 เสมอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงมา 1-1 แล้วก็ชนะ AS โรม่ามาได้ 0-1 เกมก่อนจะมาชนะโรม่าได้เนี่ยก็สะดุดแพ้กับลียงไป 0-1 ช่วงนั้นเนี่ยลียงมันฟอร์มดีนะครับกดสูตรติดชนะ 1-0 2-1 แทบทุกเกมนะครับส่วนฟอร์มในยูโรป้าเกมล่าสุดเนี่ยค่อนข้างผิดคาดนะครับมีเปิดบ้านแพ้กับ PAOK ไป 3-4 ส่วน 5 เกมหลังสุดของเม็ตเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 1 เกมเสมอ 1 แพ้ 3 มีทำได้ดีแค่เกมเดียวเป็นเกมนัดกระชับมิตรซึ่งน่าจะวัดผลอะไรมากไม่ได้นะครับมาดูในแต่ละเกมที่แพ้กันนะครับแพ้ขาดแทบทั้งหมดเป็นเรื่องปกติเลย 4-0 3-0 5-2 เนี่ยปกติมากๆนะครับผมมองว่าเม็ตวันนี้ดูแย่มากๆนะครับมาดูกันในส่วนของความพร้อมนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยวันนี้จะมาในแผน 4-2-3-1 แนวรุก 4 คนปีกฝั่งซ้ายเป็นมาติอัสเฟอร์นันเดสฝั่งขวาเป็นกอริอากองกลางตัวรุก 1 คนเป็นฮาราลซันและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นโอลิเวียชิลูและตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บวันนี้ของลิวเนี่ยมีรายงานเข้ามา 2 คนก็เป็นกองหลังทั้งคู่นะครับเป็นอเล็กซานโดริเบโลกับอุสมาเน่ตูเล่ซึ่งบาดเจ็บกันไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มีผลกับทีมชุดใหญ่ด้วยนะครับการจะหยิบจะจับเปลี่ยนอะไรในกองหลังเนี่ยมันทำได้ยากมากนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเม็ตวันนี้เนี่ยจะมาในแผน 4-3-3 กองหน้า 3 คนฝั่งซ้ายเป็นซาบารี่ฝั่งขวาเป็นอับบูสวิลลี่และศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นเดียโลนะครับส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยมีรายงานเข้ามา 2 คนเป็นบาโลตูเล่แบ็กซ้ายคนหนึ่งก็เป็นมิเชลเอมโบล่ากองหลังและมีผู้เล่นที่ติดโทษแบนใบแดงเข้ามาเนี่ยคนหนึ่งนะครับเป็นกองหลังอย่างซาดิบูซาเน่ซึ่ง 3 คนที่วันนี้ลงสนามไม่ได้เนี่ยมีผลกับทีมชุดใหญ่แน่นอนนะครับเป็นแผงแนวรับไปถึง 3 คนเกมนี้คาดว่าหลังทั้งคู่เนี่ยน่าจะรั่วนะครับและมีรอเช็คความฟิตอยู่คนหนึ่งเป็นบูบาก้าตูเล่กองกลางตัวรับอีกแล้วนะครับวันนี้ขาดตัวรับโคตรเยอะนะครับทั้งคู่มาดูกันต่อที่ฟอร์มเหย้าเยือนของทั้งคู่นะครับลิว5เกมหลังสุดที่เปิดบ้านเล่นเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมเสมอ 1 แพ้ 2 ส่วน 5 เกมหลังสุดที่เม็ตออกไปเยือนเนี่ยแดงเถือกนะครับไม่ชนะใครมาเลยและแพ้ไปถึง 5 เกมรวดมาพูดกันในภาพรวมฟอร์มเหย้าเยือนของทั้งคู่นะครับทางฝั่งเจ้าบ้านลิวเนี่ยไม่ได้ดีนะครับ3เกมล่าสุดที่เปิดบ้านเล่นเนี่ยไม่ชนะใครมาเลยแต่ถ้าเอาไปเทียบกับฟอร์มเกมเยือนของเม็ตที่แพ้เป็นเรื่องปกติเลยนะครับแพ้มา 4-0 5-2 3-2 3-0 8-0 ทางฝั่งลิวที่อยู่ในฟอร์มนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะดูดีกว่าชัดเจนนะครับเราก็ไปดูแนวทางของจอร์จในเกมนี้กันนะครับโจทย์เนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่งลิวต้องชนะ2ประตูก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าลิวในช่วงนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีผลงานที่เข้าตาอะไรมากนักแต่ถ้าเทียบผลงานกันกับทางฝั่งเม็ตเนี่ยวันนี้ยังไงทางฝั่งเจ้าบ้านมันก็ดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับก็ขอมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านลิวว่าจะชนะไปได้ที่3-1และสกอร์สูงไปลุยจอร์จย้ำอีกทีว่าเน้นมองบนส่วนบินโจทย์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านลิวหวานเจี๊ยบ ต่อมาคู่ที่ 6 ก็ยังอยู่กันในฝรั่งเศสนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นแลนเปิดบ้านรับการมาเยือนของนีสทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา 5 ทุ่ม 15 Head to Head 15 เกมที่พบกันเป็นทางฝั่งนีสนะครับดูดีกว่าเก็บชัยชนะไปได้ 8 ครั้งเสมอกัน 3 ครั้งและทางฝั่งแลนเนี่ยชนะไปได้ 4 ครั้งใน 5 หนหลังสุดที่พบกันก็มีผู้แพ้ผู้ชนะเกิดขึ้นกันตลอดนะครับเป็นทางฝั่งนีสเนี่ยชนะไปได้ 3 ครั้งทางฝั่งแลนชนะไปได้ 2 ครั้งส่วนสถานการณ์ในลีกเนี่ยก็เบียดกันเลยนะครับทางฝั่งแลนเนี่ยอยู่ในอันดับ9นะครับเก็บได้ 11 แต้มส่วนทางฝั่งนีสเนี่ยก็เก็บได้ 11 แต้มเท่ากันนะครับอยู่ในอันดับ 10 แต่ว่าลูกได้เสียเนี่ยติดลบ2นะครับทางฝั่งแลนดีกว่าอยู่ลบ1นะครับก็มาเช็คฟอร์มของทั้งคู่กันนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านแลนเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 1 เกมเสมอ 4 ยังไม่แพ้ใครนะครับแต่ก็หนักไปทางยันเสมอกับคู่แข่งนะครับส่วน 5 เกมหลังสุดของนีสเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 1 เกมเสมอ 2 แพ้ 2 ก็ยังคงฟอร์มเดิมนะครับดูผีเข้าผีออกยังไว้ใจมากไม่ค่อยได้นะครับทางฝั่งนีสส่วนความพร้อมของทั้งคู่เนี่ยวันนี้ทางฝั่งแลนจะมาในแผน 3-5-2 หน้าคู่วันนี้เป็นเลอพอจับคู่กับบีทเอมโบโลส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บของฝั่งแลนเนี่ยมีรายงานเข้ามา 2 คนนะครับเป็นฟันคอลสกี้แบ็คขวาอีกคนนึงก็เป็นกองกลางอย่างเกนคามาร่านะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนีสวันนี้จะมาในแผน 3-4-3 กองหน้า 3 คนวันนี้ฝั่งซ้ายเป็นดีออฟฝั่งขวาเป็นโบก้าและส่วนหน้าตัวเป้าก็จะเป็นโมฮัมเหม็ดอาลีโชส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยมีรายงานเข้ามาทั้งหมด 5 คนตัวหลักๆที่เจ็บไปจากทีมชุดใหญ่เนี่ยก็จะมีฮีคามบาดาอุยนะครับกองกลางส่วนหน้าตัวเป้าอย่างเตลิมอฟฟี่แล้วก็กองหลังอย่างดานเต้นะครับก็มาดูฟอร์มเหย้าเยือนของทั้งคู่กันก่อนนะครับ5เกมหลังสุดที่แลนเปิดบ้านเล่นเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมเสมอ 3 ยังไม่แพ้ใครนะครับในฤดูกาลนี้ที่เปิดบ้านเล่นส่วนทางฝั่งนีสเนี่ย5เกมหลังสุดที่ออกไปเยือนฟอร์มเน่ามากนะครับไม่ชนะใครมาเลยเสมอไป 1 เกมแล้วก็แพ้ไป 4 ถ้าวัดกันแล้วเนี่ยฟอร์มของทางฝั่งเจ้าบ้านแลนจะดูน่าเลือกกว่านะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยแต่ว่านีสเนี่ยถ้าเกิดมันผีเข้านะครับวันไหนเล่นดีเนี่ยมันเล่นดีใจหายเลยนะครับก็วัดกันยากนะครับคู่นี้เนี่ยอาจจะออกได้ทั้ง2ฝั่งเราก็มาดูแนวทางของจอร์จในวันนี้กันนะครับโจทย์เนี่ยเปิดไม้ทางฝั่งเจ้าบ้านแลนต้องชนะ1ประตูแลนเนี่ยถึงจะแพ้น้อยก็จริงนะครับแต่หนักไปทางยันเสมอกับคู่แข่งนะครับส่วนทางฝั่งนีสเนี่ยล่าสุดเพิ่งแพ้มาในบอลยุโรปนักเตะก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับและจากสถิติผลงานของทั้ง2ทีมเนี่ยเป็นไปได้มากที่สุดก็คือทั้งคู่จะแบ่งแต้มกันไปนะครับแต่อยากให้เน้นไปที่มองบนสำหรับคู่นี้ส่วนเรื่องวินโจทย์เนี่ยขอไปทางฝั่งทีมเยือนนีสนะครับว่าจะไล่ตีเสมอกับแลนเนี่ยได้ถึง2ประตูต่อ2ไปลุยจอร์จย้ำอีกทีนะครับว่าเน้นมองบนส่วนเรื่องวินโจทย์เนี่ยไปทางฝั่งพระรองนีสหวานเจี๊ยบต่อมาคู่ที่ 7 เรามาอยู่กันที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านรับการมาเยือนของไฟบวกทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา 3 ทุ่มครึ่ง5หนหลังสุดที่พบกันเนี่ยออกไปทางฝั่งเจ้าบ้านเลเวอร์ดูเหนือกว่านะครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 ครั้งเสมอกัน 2 ครั้งทางฝั่งไฟบวกเนี่ยชนะไม่ได้เลยนะครับส่วนสถานการณ์ในลีกเนี่ยตอนนี้เลเวอร์เก็บได้ 14 แต้มนะครับอยู่ในอันดับ 5 ส่วนทางฝั่งทีมเยือนไฟบวกเนี่ยอยู่ในอันดับ 11 นะครับเก็บได้ 9 แต้มก็ยังเป็นทางฝั่งเลเวอร์นะครับที่ในฤดูกาลนี้เนี่ยดูจะเหนือกว่าแบบชัดเจนนะครับก็มาเช็คฟอร์มของทั้งคู่กันนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านเลเวอร์เนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ 3 เกมเสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดเป็นเกมในแชมเปี้ยนลีกนะครับเพิ่งจะโดนปารีสสอนบอลมานะครับแพ้ไป2-7 ส่วนฟอร์มก่อนหน้านี้เนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับผมมองว่าเลเวอร์วันนี้ก็ยังดูไว้ใจได้อยู่นะครับส่วน 5 เกมหลังสุดของไฟบวกเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมเสมอ 3 ยังไม่แพ้ใครนะครับแต่ก็หนักไปทางเสมอนะครับที่เสมอมา 3 เกมเนี่ยผมมองว่าควรจะชนะได้ถึง 2 เกมนะครับอย่างเกมที่เจอกับกัดบักเสมอกันไป 0-0 ในเกมนั้นไฟบวกก็ควรจะเก็บ 3 แต้มได้นะครับส่วนอีกเกมหนึ่งก็เป็นเกมที่เสมอกับโบโลญญาเนี่ยเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าวันนั้นก็ทำได้เพียงแค่เสมอ เราก็ไปดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านเลเวอร์เนี่ยจะมาในแผน 3-4-2-1 แนวรุก 3 คนมีฮอปแมนจับคู่กับโปกูในบทบาทตัวรุกนะครับ และศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นโคฟาเน่ ส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยมีรายงานเข้ามาทั้งหมด 5 คนนะครับ ตัวหลักๆที่เจ็บไปเนี่ยก็จะเป็นมาลิกทิลแมนนะครับ ลูคัสบาสเกต แล้วก็นาธานเทลล่า ส่วนไฟบวกทีมเยือนวันนี้เนี่ยจะมาในแผน 4-2-3-1 แนวรุก 4 คนปีกฝั่งซ้ายเป็นเชอร์ราน ฝั่งขวาเป็นดิงชี่ กองกลางตัวรุก 1 คนเป็นโฮเลอร์ และศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นอาดามู ส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยมีรายงานเข้ามาทั้งหมด 4 คนนะครับ ก็เป็นกองกลางตัวรับอย่างแพทริก ออสเตอร์ฮัก ไซเลเก้ไอลี่ แดเนียลเคเล่ แล้วก็ฟอร์ลองมุลเลอร์นะครับผู้รักษาประตู ที่รอเช็คความฟิตอยู่คนหนึ่งเนี่ยวันนี้เป็นกองหน้าฝั่งขวาคนสำคัญอย่างยานิคลาสเบเต้นะครับ ถ้าวันนี้เช็คความฟิตผ่านเนี่ยออกสตาร์ตตัวจริงแน่นอน ดูจากสถิติและความพร้อมของทั้ง 2 ทีมเนี่ยผมก็มองว่าเลเวอร์ที่เข้าฝักแล้วในตอนนี้เนี่ยดูน่าเชียร์มากกว่านะครับเราก็ไปดูแนวทางของจอร์จในวันนี้กันนะครับโจทย์เนี่ยเปิดมาทางฝั่งเลเวอร์ต้องชนะ 1 ประตู จากผลงานของทั้ง 2 ทีมในตอนนี้เนี่ยทางฝั่งเลเวอร์กำลังอยู่ในฟอร์มที่เรียกว่าดีนะครับส่วนทางฝั่งไฟบวกเนี่ยก็ไม่ได้แย่มากนะครับแต่ในหลายๆเกมเนี่ยทางฝั่งไฟบวกยังดูขาดความเฉียบคมไปอยู่นะครับวันนี้ก็ขอมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านเลเวอร์ว่าจะชนะไปได้แถวๆ1-0 ไปลุยห้างยาวหวานเจี๊ยบต่อมาคู่ที่ 8 ก็ปิดท้ายกันที่เยอรมันนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นสตุตการ์ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของไมล์05 ทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่ง 5 หนหลังสุดที่พบกันมาเนี่ยเป็นทางฝั่งสตุตการ์ดนะครับดูเหนือกว่าในช่วงนี้เก็บชัยชนะไปได้ 3 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งแล้วก็แพ้กับทางฝั่งไมล์ไป 1 ครั้งเกมเดียวที่ไมล์ชนะมาได้เนี่ยก็เป็นเกมในนัดล่าสุดด้วยนะครับเปิดบ้านชนะสตุตการ์ดไปได้ 2-0 ส่วนในด้านของตารางคะแนนเนี่ยก็ยังเป็นสตุตการ์ดนะครับที่ดูดีกว่าอยู่ในอันดับ3นะครับเก็บได้ 15 แต้มส่วนทางฝั่งไมล์เนี่ยอยู่ในอันดับ 16 นู่นเลยนะครับอยู่แถวๆโซนตกชั้นเก็บได้ 4 แต้มก็มาดูฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทั้งคู่กันนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านสตุตการ์ดเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ 3 เกมแพ้ 2 ส่วนฝั่งทีมเยือนไมล์5เกมหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมแพ้ 3 ทั้งคู่เนี่ยก็ไปเจอโปรแกรมกลางสัปดาห์มาด้วยกันทั้งคู่นะครับทางฝั่งเจ้าบ้านสตุตการ์ดเนี่ยไปแพ้กับเฟเนบาเช่มา 1-0 ส่วนทางฝั่งไมล์เนี่ยเปิดบ้านชนะสลินสกี้ไปนะครับ1-0 แต่ว่าฟอร์มในลีกเนี่ยยังเป็นทางฝั่งสตุตการ์ดนะครับที่ดูดีกว่าก็มาดูความพร้อมของทั้งคู่กันนะครับทางฝั่งสตุตการ์ดเนี่ยวันนี้จะมาในแผน 3-4-2-1 แนวรุก 3 คนมีเอลกานุสจับคู่กับนาตี้และศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นอุนดับส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยมีรายงานเข้ามาทั้งหมด 4 คนนะครับแต่ตัวหลักๆที่เจ็บไปจากทีมชุดใหญ่เนี่ยก็เป็นศูนย์หน้าตัวเป้าคนสำคัญอย่างเดมิโลวิชนะครับมาดูความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนไมล์นะครับก็จะออกสตาร์ทด้วยแผนเดียวกันเลยนะครับ 3-4-2-1 แนวรุก 3 คนเป็นนีเบลจับคู่กับแจซุงในบทบาทตัวรุกและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นฮอลเลอร์บาร์ส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยมีรายงานเข้ามา 2 คนก็เป็นกองหลังอย่างแม็กซิมดาวอีกคนนึงก็เป็นแบ็คขวาอย่างอันโทนี่คาชีในเรื่องของความพร้อมเนี่ยทั้งคู่ก็พร้อมสำหรับเกมนี้นะครับและเกรดนักเตะเนี่ยก็ไม่ได้หนีห่างกันเท่าไหร่นะครับก็จะขาดแค่เรื่องขวัญกำลังใจเนี่ยที่ทางฝั่งสตุตการ์ดจะดูดีมากกว่าเราก็มาดูฟอร์มเหย้าเยือนของทั้งคู่กันนะครับทางฝั่งสตุตการ์ดเนี่ยฟอร์มโคตรโหดนะครับ5เกมหลังสุดที่เปิดบ้านเล่นเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ทั้ง 5 เกมรวดและในฤดูกาลนี้ที่เปิดบ้านเล่นในทุกรายการเนี่ยทางฝั่งสตุตการ์ดแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับคือการแพ้กับไบเยิร์นมิวนิกนอกนั้นเนี่ยชนะมาได้หมดก็ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะครับสตุตการ์ดในบ้านเราก็ไปดู 5 เกมหลังสุดที่มาออกไปเล่นเป็นเกมเยือนนะครับเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมเสมอ 1 แพ้ 2 นัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะแพ้กับฮัมบูร์กที่ฤดูกาลนี้เนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับโดนกดไปถึง 4-0 เลยนะครับจากภาพรวมของทั้งคู่เนี่ยวันนี้เป็นทางฝั่งสตุตการ์ดที่จะดูน่าเชียร์มากๆนะครับเราก็มาดูแนวทางของจอร์จกันนะครับโจทย์เนี่ยเปิดไม้ทางฝั่งสตุตการ์ดต้องชนะมากกว่า 1 ประตูจากสถิติต่างๆที่เราได้ดูไปบวกกับความมั่นใจของตัวผู้เล่นเนี่ยผมมองว่าสตุตการ์ดวันนี้น่าไปกว่าอยู่แล้วนะครับและจากโจทย์นี้เนี่ยจอร์จก็คิดว่ามองบนทำกำไรได้ไม่ยากนะครับสำหรับคู่นี้ค่อนข้างจะแข็งนะครับในโจทย์นี้เนี่ยไปลุยก็สำหรับโจทย์นี้และเกมนี้เนี่ยจอร์จก็ขอมองว่าทางฝั่งเจ้าบ้านสตุตการ์ดเนี่ยจะชนะไปได้ที่3-1 จอร์จย้ำอีกครั้งนะครับว่าเน้นมองบนส่วนวินโจทย์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านหวานเจี๊ยบมาสรุปแนวทางของเราทั้ง 8 คู่ในวันนี้กันนะครับคู่แรกเนี่ยจะเป็นเรอัลมาดริดพบกับบาร์เซโลนาโจทย์เปิดไม้ทางฝั่งมาดริดต้องชนะ 1 ประตูเกมนี้จอร์จก็มองไปทางฝั่งเจ้าบ้านมาดริดว่าจะชนะไปได้ที่2-1 ต่อมาคู่ที่ 2 เป็นอาร์เซนอลพบกับคริสตัลพาเลซโจทย์เปิดไม้ทางฝั่งอาร์เซนอลต้องชนะมากกว่า 1 ประตูเกมนี้จอร์จก็มองไปทางฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลว่าจะชนะไปได้ที่2-0 ต่อมาคู่ที่ 3 เป็นแอสตันวิลล่าพบกับแมนซิตี้โจทย์เปิดไม้ทางฝั่งแมนซิตี้ต้องชนะมากกว่า 1 ประตูเกมนี้จอร์จก็มองว่าทางฝั่งแมนซิตี้เนี่ยจะชนะไปได้ที่0-2 ต่อมาคู่ที่ 4 เป็นเอเวอร์ตันพบกับสเปอร์โจทย์เปิดไม้ทางฝั่งเอเวอร์ตันต้องชนะ 1 ประตูสำหรับเกมนี้เนี่ยจอร์จอยากให้เน้นไปที่มองบนส่วนเรื่องวินโจทย์เนี่ยไปทางฝั่งเจ้าบ้านเอเวอร์ตันว่าจะชนะไปได้ที่2-1 ต่อมาคู่ที่ 5 เป็นลิวพบกับเม็ดโจทย์เปิดไม้ทางฝั่งลิวต้องชนะ 2 ประตูเกมนี้จอร์จก็มองไปทางฝั่งลิวว่าจะชนะไปได้ที่3-1 ต่อมาคู่ที่ 6 เป็นแลนพบกับนีซโจทย์เปิดไม้ทางฝั่งแลนต้องชนะ 1 ประตูสำหรับเกมนี้เนี่ยจอร์จอยากให้เน้นไปที่มองบนส่วนเรื่องวินโจทย์เนี่ยไปทางฝั่งพระรองนีซและทั้งคู่เนี่ยจะเสมอกันไปที่2-2 ต่อมาคู่ที่ 7 เป็นเลเวอร์คูเซ่นพบกับไฟบวกโจทย์เปิดไม้ทางฝั่งเลเวอร์ต้องชนะ 1 ประตูเกมนี้จอร์จก็มองไปทางฝั่งเจ้าบ้านเลเวอร์นะครับว่าจะชนะไปได้แบบพอดีคำที่1-0 ต่อมาคู่ที่ 8 เป็นสตุตการ์ดพบกับไมล์05โจทย์เปิดไม้ทางฝั่งสตุตการ์ดต้องชนะมากกว่า 1 ประตูสำหรับเกมนี้เนี่ยจอร์จก็อยากให้เน้นไปที่มองบนส่วนเรื่องวินโจทย์เนี่ยไปทางฝั่งเจ้าบ้านสตุตการ์ดจะชนะได้ที่3-1 ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ของเราทั้ง 8 คู่ในวันนี้เนี่ยถ้าดูกันมาถึงตรงนี้แล้วจอร์จก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของจอร์จในแต่ละวันให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กดให้กันแล้วเนี่ยจอร์จก็ขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับก็ย้ำกันเหมือนเดิมนะครับกับคู่กิจกรรมของจอร์จวันนี้เนี่ยจะเป็นเอลกลาซิโก้นะครับน่าดูมากๆแล้วมาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาก็เพียงแค่ทายผลแพ้ชนะหรือว่าเสมอของคู่นี้เข้ามานะครับชอบมาดริดเนี่ยก็พิมพ์มาดริดลงมานะครับไม่ต้องพิมพ์สกอร์เข้ามานะครับชอบบาร์ซ่าเนี่ยก็ใส่บาร์ซ่าลงมาไม่ต้องพิมพ์สกอร์เข้ามาเช่นกันนะครับตอบถูกเนี่ยก็แคปคำตอบของท่านนะครับแล้วก็ส่งมาในช่องทางที่ผมได้ปักหมุดเอาไว้ให้ที่ด้านล่างทำถูกต้องถูกกติกาถูกเงื่อนไขทุกอย่างเนี่ยจอร์จก็รับรองว่าเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมสวยๆแบบนี้เนี่ยจะส่งถึงหน้าบ้านทุกท่านแน่นอนนะครับก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้สำหรับวันนี้เนี่ยก็คงต้องขอลาไว้จัดกันอีกเช่นเคยเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ